นประชาร่วมใจ หมู่ที่ 7 หมู่ที่ 1 เออ มื้อคืนไฟดับตั่ว
ไฟดับนั่นล่ะ แม่ใหญ่ว่าป้าบ่ปิดไฟ ว่าบ่ปิดจั่งใด อั่น เปิดไฟไว้
ปิดจั่งใด ขนาดเปิด
มันก็หัวแต่มาแหม ไฟแหม
ไฟหูก็มา คือแม่ป้าว่า
หูเมียขึ้นแล้วว่าเฮาบ่ปิด
โอ้
สวัสดีค่ะ 2 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ร่วมใจ
ป้า ป้า กระติกน้ำร้อนอันนั้นป้า น้ำร้อนอยู่เด้
มันเก็บความร้อนได้หลายเนาะ
มื้อวานนี้หนูต้มหม้อหนึ่งพุ้นเด้ป้า มื้อวานนี้นะ
โอ้ย เจ็บขาแฮง จักนวดอันหนึ่งจั่งค่อยนั่นเนาะ ขาเย็นจ่อยๆ มันปวด
บ่ ขาแม่ป้ามันเย็นแต่โดนแล้ว
มันบ่โดน
บ่าย 2 แล้วตัวนี้ โทรศัพท์มันแม่ป้า มันบ่าย 2 แล้วตัวนี้
14 แล้ว
บ่าย
มันก็รู้จักอยู่ 14 เนาะ
รู้จักอยู่
15 ค่อยบ่าย 3 โมง
หนูรู้จักอยู่เรื่องว่าน่ะ อันนั้น
เออ อย่าจับ อุ้ย บอกว่าอย่าจับฝ่าตีนนะ เจ็บ เจ็บ เจ็บ
หม่องมันเห็นฝ่าตีน
นี่แหม เอามือมาจับหม่องนี่แหม จ้ะ เจ้าของหลายเทื่อแล้วบอกบ่ฟังว่า มันเจ็บ มันเป็นแผลจั่งว่าอยู่ ไปกดนั่นก็ตายซั่นตั๊วเนาะ มันเป็นแผลอยู่กลางตีน กลางฝ่าตีน ยังบอกฟังอยู่ แผลมันยังบ่ดีอยู่น่ะ ปากแผลมันยังบ่สนิทอยู่ มันยังเป็นเลือดซึมออกมาอยู่ สวัสดีค่ะ 4 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ป้าเดือนให้เบิ่งบรรยากาศ บ้านโคกกลางแสงสว่าง บ้านเกิดสายแห่ บ้านแพสายบือ ป้าเดือน เดือนเกิดอยู่เมืองอุดร อุดรธานีพี่น้อง สมัยแต่กี้ อั่น ตอนป้าเดือนเรียนหนังสืออยู่พุ้น ป้าเดือนขึ้นตำบลปะโคเด้ บ่แม่นตำบลจั่งซี้เด้ บ้านแสงสว่าง แต่ขึ้นตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ตอนป้าเดือนจำได้สมัยแต่ก่อนพู้น ป้าเดือนเรียนหนังสืออยู่ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรแม่นพ่อใหญ่ อั่น ศรีเมืองเด้พี่น้อง ป้าเดือนเป็นนักเรียนอยู่พู้น บัดนี้ อั่น เขาเจ้าก็เลยมา อั่น ขยายเขตการปกครอง ก็เลยแยกมาเป็นอำเภอหนองแสง บัดนี้ก็เลยมาตั้งบ้าน เพราะว่าหมู่บ้านหม้องป้าเดือนอยู่นี่ มันสิเป็นหมู่ใหญ่ ทั้งหมดมันมีเจ็ดหมู่บ้านรวมกันเป็นตำบลแสงสว่างเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็เลย อั่น มาตั้ง เลยไปหั้นก็แม่นบ้านทับกุง แต่ว่าบ้านทับกุงเขาเจ้าเอาชื่อบ้านหนองแสงมาตั้งเป็น อั่น อำเภอหนองแสงพี่น้อง อำเภอหนองแสงแท้ๆ นั่นอยู่บ้านทับกุง แต่ว่าบ้านหนองแสงแท้ๆ นี่เลยบ้านโนน บ้านนั่น บ้านภูไทไปพู้น โอ้ เจ็บ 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 เท้าก็คือนั่นนะ งับมันเข้ามาจะเข้า เออ อย่าจับ อย่าจับตีน
โอ้ พี่น้องเนาะ
เออ เออ นอนเข้ามา เออ นอนเข้ามา เจ็บแฮง เหยียดโดนก็เจ็บ อันนี้จังเบิด นวดนี่ไว้ถ่า โอ้ เจ็บ งอจักพัก เจ็บแฮง เหยียดคักๆ อีก 5 นาทีก็ลงเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นอิหยัง
จับลงเรื่อย
เจ็บแฮง เจ็บบ่ส่วงเลย